ต่อเลยละ
มองเห็นปลายคันเบ็ดไหมเนี่ย แบบนี้น่าจะเห็นปลายเนาะ ปลาตอนแล้ววัดวัดค่ะวัดวัดคันโคงเลยคันโคงเลย ดูตัวดูตัว อ๋อ โชว์ไซส์หน่อยค่ะ โอ้ยได้อยู่ตัวนี้ตัวได้อยู่ ประมาณ4 นิ้ว 4 นิ้วของเราก็คือ4 นิ้วนิ้วมือนะคะ4 นิ้วมือ 4 นิ้ว3 นิ้วมือ2 นิ้วมือประมาณนี้ใช้เวลาวัด คนตกปลาคุยกัน2 นิ้ว4 นิ้ว3 นิ้ว เฮ้ทำไมตุ้งติ้งเงียบอ่ะ
ไม่ถึงเวลา
อ๋อยังไม่ถึงเวลา โอ้ยมันยังไม่ดึงเลย
คืออะไร รู้ดีนะนั่งข้างบนน่ะ
<laughs> เราก็จะเป็น ต้นเสียงเชียร์อย่างเดียว คอยบอก อันนี้เอามาแค่6 คัน เคยเอามาเต็มที่7 คัน แล้วปลากินจัดๆคือแบบ คุณวัดสิคุณวัดสิเรียกกันอยู่เนี่ยเกิดเริ่มจะเกี่ยงกัน เกี่ยงกันวัดอะเพราะว่าปวดขาแล้วไม่ไหวแล้ว จริงๆเหยื่อที่เราทำบางทีก็ กินทุกปลานะ เหยื่อเราทำเอง เราจะไม่ได้ซื้อเหยื่อ ที่เขาขายสำเร็จตามร้านขาย อุปกรณ์ตกปลาเนาะ อันนี้เราทำน้ำหมักเองผสมเอง เราก็จะใช้ลำซื้อลำขนมปัง อ๋อมีขนมปังด้วยเนาะ มีไหม มีขนมปังด้วย สูตรเราก็จะกินทุกปลาทุกปลาจริงๆรอบที่แล้ว น่าจะ ประมาณเดือนต้นเดือนธันวา ไม่ได้ลงคลิปเนาะได้ปลากระมัง มา3กะละมัง3กะละมัง แล้วก็ล่าสุดก็ได้ปลาตะเพียนประมาณไซส์โลกว่า โล2ขีดได้ ก็คือเหยื่อถือว่า ปลาทุกชนิดกิน ปลานิล ตะเพียนกะมัง ปลาดุก สวาย ช็อกเกอร์ก็กิน <laughs> กินทุกเกล็ดไม่ว่าจะเกล็ดดำเกล็ดขาวกินหมดเลย อันนี้ถือว่าเป็น เหยื่อ only มากเพราะว่าทำเอง แล้วก็ภูมิใจ นู่นค่ะคนทำ เริ่มเงียบแล้วนะ พักกินข้าวหรือเปล่าป้า
คันนี้ดึงเนี่ยสองคันเนี่ยดึงหย่อนกันเนี่ย
ก็เริ่มมีสวะลอยมาเนาะ ลอยมาแต่ว่าสวะกอไม่ใหญ่ก็เล็กๆคละๆกันไป
โอ้โหเริ่มมาเยอะอีกแล้ว
แดดก็เริ่มแรง
ดึงสามคันเลยเนี่ยครับจะกินคันไหน
แล้วคุณจะ <laughs> วัดคันไหนก่อน3คันน่ะ
ไม่เอา ไม่รู้เลยเอานี่ก็ดึงเนี่ย
อ้าวโห กินแรงมาก ดูไซส์ปลา
คันนี้ก็ดึงอยู่
สงสัยฝูงนี้จะไซส์นี้หมดเลย กินเม็ดโฟมอ๋อลืมบอกไปอีกว่า ถ้าตีตะกร้อก็จะผูกตะกร้อใส่ลูกปัด อ๋อ มีอะไรนะใส่อะไรก่อนนะตะกั่ว ลูกปัด ตะกร้อ ก็จะเกี่ยวเม็ดโฟม เม็ดโฟมกับลำก็จะเป็นแบบอาหารหลัก ตามด้วยท็อปปิ้งก็คืออาหารข้างเคียงก็คือไส้เดือนเหมือนแบบสั่งกะเพราหมูสับและไข่ดาวอะไรเงี้ย ไส้เดือนก็จะเปรียบเสมือนไข่ดาว เนี่ยเปรียบได้น่ากินมาก ขึ้นมาค่ะร้อนมาแล้ว แดดเริ่มร้อนแล้ว แดดเริ่มร้อนแล้วประมาณบ่ายโมง วันนี้คาดว่าถ้าหากว่าเหยื่อหมดก่อนก็กลับก่อน แต่ถ้าปกติถ้าเหยื่อไม่หมดเราก็น่าจะตกกันถึงประมาณ5 โมงเย็น มาแต่เช้าแต่ทุกที่จะมาถึงนี่ประมาณ6 โมง 6 โมง6 โมงครึ่ง แต่ตรงนี้มันจะไม่มีปลาใหญ่เนาะจะไม่มีปลาสวาย ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีปลาดุกปลานิล กำมังตะเพียน แล้วปลาหางแดงเขาเรียกปลาอะไรคะ
ก็นี่
ฮะ
เรียนหางแดง
อ๋อก็เรียกว่าตะเพียนหางแดง ก็จะมีปลาประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคลองใหญ่ คลองใหญ่เลยก็จะมี แบบโอ้ยถ้า ไปสักประมาณ6 โมงเช้า7 โมงอย่างนี้นะได้สวาย สามประมาณ3ไม่ใช่3 โลหรอกอุ๊ยเขาเรียกว่าอะไร สักประมาณ โลนึง2 โลประมาณนี้ ไม่ใหญ่มาก